Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนทั้งหลายด้วยนะมาอยู่กับ ต่อยหมดตูนอีกแล้ววันนี้มา ไม่หล่อยหมดต่อยหมดตูนนะโหเหลือมาสามหมื่นสามเลยว่ะเมื่อกี้ผมไปเล่นบาคาร่ามานะบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะโหแต่นี่คือ ซี เอ็ด พัตตา ซี เอ็ด อี ค โอ พัตตาทั้งงานมาเปิดเทอร์โบไป มาเริ่มมาเลยดีกว่า เริ่มมาก็ซื้อฟีเจอร์นะผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะโอ้โห เมื่อกี้มีอยู่แสนนึงหายไปหมดเลยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมากู้คืนดีกว่าโอ้โห มาถึงก็บอด มาถึงก็บอดมา เออมา มีอยู่สามตัวอยู่แล้วล่ะอืม ต่อยสปินโชว์พลังต่อยสปินหน่อย เพื่อนมาหน่อย โอเค โอเค ไปต่อยต่อยไปต่อโอเคไหมโอเคไหมหยุดหยุดพอแค่นั้นเออนั่นแหละ สวยบวกสี่มาเปล่าบวกสี่มาเปล่า หยุด โอ้โหเรียบร้อยครับผมสองรอบเท่านั้นนะ สองรอบเท่านั้นวันนี้สองรอบเหมือนเคยอีกแล้วว่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย จะมาก็ไม่มาไม่มาครับผม คูณหนึ่งไม่ไหลสักทีนะไหลไปได้แล้วเพื่อนไหลไปเลยครับผมโห ไหลไปอีกนะ ไหลไปอีก ได้เปล่าโอ้โหได้ไหมอีกครับผมได้แต่เคล้วนๆเคล้วนๆเคล้วนๆโอ้โห ไม่มีแมปผสมเคล้วนๆนะผม เรียบร้อยผมคูณสิบเจ็ดไปด้วยนะหกร้อยสี่สิบหกบาทนะผม ได้อยู่จะคืนทุนละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห scatter หลายวะ scatter หลายวะว่าไงวะโอ้โห scatter มาอีกตัว บ้าด่ะไม่เข้าหรอกมั้งเพื่อน ไม่เข้าหรอกมั้งเพื่อนกูว่ามึงแล้วไอ้สัตว์ไม่เข้า ไม่เข้าไปครับผม scatter อ่ะเรียบร้อยครับผม เอ้ยแจ็คไม่ดีเว้ย ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดีละถ้าจะไม่ดีโอ้ยเคมา สวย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 หยุดโอ้โหเรียบร้อยผม แค่ล็อกมาแค่นี้ก็ได้แล้วนะโอ้โหเรียบร้อยสกุลสามสิบเจ็ดไปครับผม เรียบร้อยผมล็อกมาแค่นี้ก็ได้นะแปดแปดแปดนะโอ้โห เลขมงคลอีกแล้วว่ะ ไม่ครีโอแบบแจกแบบเลขแต่มงคลนะโอ้โหแปดแปดแปดของวันนี้อีกแล้วว่ะ เฮ้ย ได้อีกแล้วอ่ะโอ้โหได้ปกอีกแล้วนะ เรียบร้อยผมได้ครับผมเรียบร้อยได้เท่าไหร่สี่เก้าสองนะผมเป็นรางวัล เมกานะครับผมรางวัลรวมเท่าไหร่สองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนะโอ้โห แค่นี้เอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซื้อแค่นั้นก็ได้แค่นั้นอย่างนี้ดีกว่าซื้อแค่นั้นก็ได้แค่นั้น มึงต้องไม้หนักๆหรือว่าไอ้ต่อย สองพันสองห้าสิบไปแล้วกันเออคืออย่างนี้ดีกว่าสองพันสองห้าสิบไปแล้วกัน ลงมานะ เฮ้ยเล่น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 เรียบร้อยผมล็อกไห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 มหยุดโอ้หยุดโอ้มึง หัวคว่ำกันเลยทีเดียวไอ้เหี้ยหัวคว่ำกันเลยทีเดียว ไปอีกรอบผม ไปอีกรอบ ได้มาไหมไปอีกรอบได้มาไหม เอ้ยเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เล่นไปก่อนนะ อี เหี้ยโอ้โห จามเลยครับผมจามเลยนะฮัจิ้วไปเลยนะผม สองร้อยห้า สองพันสองร้อยห้าสิบว่ะเฮีย เอามาอีกทีนึง ไม่เกินสามรอบว่ะผมว่าไม่เกินสามรอบเอาจริงๆ ไม่น่าเกินสามรอบ ไม่งั้นผมถอยนะผมถอยลงไปเบ็ดอ่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วนะ หมาผมหยุดโอ้ยเอ้ยหมาผมสวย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 บวกสี่มาบวกสี่มาบวกสี่มาแม่มึงโอ้โหเรียบร้อยผมบวกสี่มาแม่มึง บวกสี่ครับผมไปครับผมบวกสี่เรื่อยๆแจ็คมาหยุดโอ้โหไม่หยุดนะผม ลงไปก่อนคูณหนึ่งเฉยๆนะคูณหนึ่งเฉยๆต้องไหลเท่านั้นนะตัดไหลเท่านั้นโอ้โหไปต่อแล้วผม ไม่ไม่ไหวล็อกมาอีกว่ะ จัดมาเรื่อยๆลูกโอ้โหเคมาเคมาว่ะเมื่อกี้ล็อกเมื่อกี้ล็อกไว้โอ้โห เมื่อกี้ล็อกเคไว้ช่องแรกนะเมื่อกี้ล็อกเคไว้ช่องแรกแล้วก็ เป็นตัวนั้นนะโอ้โหมาว่ะมาแค่นี้เอง super mega ผมสองห้าแปดสามนะโอ้ย นี่ไง นี่ไงเมื่อกี้เคออกช่องนี้ไอ้นั่นก็ออกอีกช่องโอ้โหแต่รอบนี้แจ็คมาล็อกแจ็คคู่กับเคเว้ยอ๋อแต่แจ็คไหลรัวว่ะ แจ็คไหลรัวแจ็คไหลรัวผมเคมาบ้างเคแพงกว่านะ เคแพงกว่านะโอ้โหล็อกไว้มาแล้วว่ะ scatter ก็ล็อกนะโอ้โหแต่ไม่ออกว่ะไม่เป็นไรสองพันสองร้อยสี่สิบสองบาทโอ้โหมารัวๆเว้ยเพื่อน ขอเข้ารัวๆหน่อยผมเสียมาเยอะนะเออผมเสียมาเยอะนะ มาผมอือลองมาอยู่แปดตัวนะแปดตัวนะ เอ้ยมาผมสิบตัวนะ สิบตัวโอ้โหสิบสองแล้วว่ะเพื่อน ไม่หยุดแล้วทีนี้ไม่หยุดละ ไปหล่อเรื่อยๆเลยไม่ต้องหยุดเพื่อน อย่างนั้นแหละสวยไม่ต้องหยุดไม่หยุดโอ้โหไม่หยุดไม่หยุดโอ้โหไม่หยุด แม่งหยุดนะเฮียหมื่น หนึ่งหมื่นห้า ห้าร้อยสามสิบหนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบโอ้โห ได้กลับมาได้คืนทุนแล้วเนี่ยบ้าเอ้ยคืนทุนแล้วว่ะ เฮียคลีโอพัตราแม่งเอาว่ะผมแม่งโหดเกมนี้จัดๆเลยนะ หนึ่งหก ห้าหกนะครับผมหนึ่งหกห้าหกนะ เอาสวยเคนะสวยเคนะ เอ้ยเคมาอีกรอบว่ะ เอ้ยจัดมาผมโอ้โหมาอีกครับผมไม่หยุดแค่นี้นะไม่หยุดแค่นี้นะ เรียบร้อยได้เท่าไหร่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบหกบาทโอ้โหเรียบร้อยขึ้นมาอีกนะ ได้สองหมื่นกว่านะ มาอีกไหม มาอีกไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยคูณร้อยเมื่อไหร่จะมาไอ้สัตว์คูณร้อยอะเมื่อไหร่มา คูณร้อยเมื่อไหร่จะมาโอ้โห ใบอีกแล้วผมซิ่งอีกแล้วนะเฮ้ยแปดสิบเก้าแล้วว่ะ คูณหนึ่งร้อยไม่มาโอ้โหไม่มาจริงเฮีย ปากมึงนี่พ่อยใจเลยต่อยรอบสุดท้ายว่าไงรอบสุดท้ายจะมาอีกไหม มาอีกนะโอ้โห เป็น เค ห้าตัวนะที่ได้ไป สามสิบนะคูณเก้าสิบสามเป็นเท่าไหร่สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ โอ้โห มาผมสองพันแปดนะ หืมสองหมื่นแปดไม่ใช่สองพันแปดไอ้ต่อย อืมไปครับผม หนึ่งร้อยไม่มีซื้อหนึ่งร้อยดีกว่า เฮียกลับมาว่ะเจ็ดพันห้านะ มาผม มาครับผมเล่นเองเลยดีกว่ามา ล็อกมาเท่าไหร่ ล็อกมาเท่าไหร่ หยุดจงหยุดโอ้โหเรียบร้อยผม เรียบร้อยนะ จงหยุดโอ้โหเรียบร้อยผม ได้อีกไหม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 โอ้โหเรียบร้อยผมตกนะ <laughs> ตกไปเลยว่ะเพื่อนไม่เป็นไรเจ็ดพันห้าไปอีกต่อแล้วกัน เชี่ยมาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้วผมโอ้โห สิบรางวัลการหมุนฟรีนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ยเรียบร้อยบวกหนึ่งสวยโอ้โหบวกสองมาแล้วเว้ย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 โอ้โหแตกได้จนได้นะผม ไอ้เฮ้ย ผมว่าต้องลดว่ะ ห้าสิบแล้วกันห้าสิบเท่าไหร่สามเจ็ดห้าศูนย์ โอเคไปเดี๋ยวดิวได้อยู่ดิวได้อยู่ได้ดิวได้อยู่ ดิวได้อยู่หมุนติ้วติ้วติ้วไปเพื่อน มาจังหวะนี้ว่าไง อ้าวขึ้นไปแล้วผมบวกสองนะผม ขยายขึ้นแล้วนะขยายขึ้นแล้วนะ บวกสามไหมบวกสามไหมบวกสามไปไหมครับผมโอ้โหบวกสี่แล้วว่ะผมจังหวะนี้มันบวกสี่แล้วว่ะถึงจะคุ้มนะโอ้โหมาอีกแล้วไอ้เหี้ยลูปเดิมกู ไอ้บ้าเอ้ย ลูปเดิมกูอีกแล้วมา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วกันมา ไปต่อครับผม ไอ้เหี้ยเอ้ยมา ได้อีกไหม ได้ไหม เออนั่นแหละสวยครับผมโอ้โห ลุ้นแทบใจจะขาดลุ้นแทบใจจะขาดโอ้โหแทบใจจะขาดนะ เราซื้ออะไรสองรอบแล้ววะ อีกรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไป อีกรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไป มา ปั้นทุนน้อยนะผมโอ้โหแต่ทุนสูงก็ลงได้เหมือนกันนะ อยู่ที่ใจ ใจเย็นเข้าไว้นะเพื่อนอย่าไปกระตุกกระตักอะไรมากต้องใจเย็นนะผม อย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้ไงนี่คือการ ผมคิดว่ามันจะไม่เกินสามรอบ ที่ผมเสียนะที่ผมเสียนะผมจะว่าคิดว่าไม่เกินสามรอบเรียบร้อยรอบที่สี่มาได้ครับผม โอ้โหได้เล่นนะ ไอ้เหี้ยสามพันกว่า สี่รอบ ประมาณหมื่นสองอ๋อหมื่นสอง ให้มาหน่อยเพื่อนประมาณหมื่นสาม หมื่นสามจะได้หรือเปล่านะครับผม โอ้โห ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเพื่อน โอ้โหไม่ได้นะผม scatter เข้ายากมาก อันนี้ของจริงยอมรับเกมนี้ แต่ไม่เป็นไรเราซื้อ feature มา scatter เราก็ไม่ต้องเข้าแล้ว เหลือเจ็ดหมุนฟรีนะ มาครับผม ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ เออ ไปเรื่อยๆลูกพ่อ ลูกพ่อไปเรื่อยๆ สวยครับผม มีได้อยู่นะ มีได้อยู่ สวยครับผม โอ้โห เท่าไหร่วะ สามพันสี่ร้อยแปดสิบบาทครับผม แหม่มไปสิบสองตัวนะ สิบสองตัวเท่านั้น เออ แหม่มไปสิบสองตัว โอ้โห ครีโอ พี่ครีโอเขาไม่มาว่ะ ครีโอเขาไม่มา โอ้โห ไม่มาได้ไง ไม่มาได้ไง โอ้โห ไม่มา ไม่มาจริงด้วย ไม่มาจริงด้วย โอ้โห เรียบร้อยผม มาหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มาผม มาหรือเปล่า สวยผม ไปต่อนะ ไปต่อนะ อ่า เรียบร้อยผม ได้เท่าไหร่ สามพันเจ็ดสิบห้านะ โอ้โห แค่ห้าตัวเองนะ แค่ห้าตัวก็ได้แล้วนะ แต่เราจะหวังแค่ห้าตัวหรอวะ ต้องไหลไปเรื่อยดิ เพื่อน เฮ้ย เออเฮีย เรียบร้อยผม มันไม่ออกแล้วนะ เรียบร้อย ถือว่าได้ทุนกลับมานะ แต่ยังไม่คุ้มทุนกับที่เราเสียแบบไปก่อนหน้านะ ที่แบบไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเงี้ย มา ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ขออีกรอบนึงแล้วกัน ได้ไม่ได้นะ โอ้โห เพื่อนคนไหนสนใจนะผม คลีโอพัตราจากค่าย พี จี นะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะ โอ้โห เรียบร้อยผม ไอ้เหี้ย ขอลงซื้อ มันจะเป็นบั๊กหรือเปล่าวะ สองพัน มา นอนอขอนอนอได้หรือเปล่านะ ขอนอนอนะ เล่นไป เล่นมันไป เล่นมันไป โอ้โห เรียบร้อย บวกสองมาว่ะ บวกสองมาแล้วว่ะ เอ้ย บวกสองมาแล้วว่ะ โอ้ บวกสามมาอีกแล้วผม บวกสี่จะมาอีกไหม บวกสี่จะมาอีกไหม เรียบร้อยครับผม บวกสี่มาอีกแล้วนะ ไอ้เหี้ย หมาผม เนี่ยแหละ ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบที่เราต้องแบบ ลดเบ็ดลง เพื่อค่อยๆเล่นนะ เออ เล่นเยอะๆก็เสียเยอะเป็นไง <laughs> เล่นเยอะๆเสียเยอะจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ขึ้นไปอย่างเนียน ขึ้นไปอย่างเนียน โอ้เรียบร้อยมาครับผม เฮ้ย มาเฉยเลยว่ะเพื่อน เรียบร้อยครับผม สิบการหมุนฟรีนะโหขึ้นไปเท่าไหร่ สิบเจ็ดรอบว่ะ เฮ้ย สิบเจ็ดรอบแล้วว่ะ เอ้ย มามามาเอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่อง ค่อยๆมา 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 ค่อยๆมานะ ค่อยๆมา เอ้ย ค่อยๆมา ไปต่อดิ ไปต่อดิ ไหลจนโหดหน่อยเพื่อน โอ้โห เพื่อน ว่าไงดูด scatter ใน scatter งั้นเหรอ นายจะทำอย่างนั้นจริงเหรอ แจ็คมาไหลไปต่อ โอ้โห ไม่ไหลนะผม อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย มันอยู่ไหนกันหมด ผมหาก่อนนะเอ้ย ไม่ลงเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห scatter มา สองตัว คูณยี่สิบห้านะ คูณยี่สิบห้านะ โอ้โห เก้ามาแล้วบวก โอ้โห เรียบร้อยผม เก้าหยุดไหม โอ้โห หยุดนะ เรียบร้อยเก้าไหลต่อนะ แต่กว่าจะมาว่ะเพื่อน เพื่อนผมรอแทบนาน โอ้โห สิบเจ็ดแล้วเว้ย คูณสิบเจ็ดแล้วเว้ย คูณสิบแปดไปนะ สิบแปดไปว่ะ เรียบร้อยผม สี่สิบเก้า คูณสี่สิบแปดแล้วเท่าไหร่ สองหกสี่หกนะโอ้โห มาอย่างช่ำเลยนะผมตัวสองหกสี่หก มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าโอ้ไม่มานะ เฮ้ย เข้า scatter นี่คือออกเอ้ยไม่ออกเลยเหรอเฮ้ยสวยเจ็ดนะเจ็ดนะตัวนี้ก็แพงใช่ย่อยอยู่นะ ตัวม่วงนี่คืออย่างเดือดเลยนะอย่างเอาเลยว่ะเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะโอ้โหอย่างเอาเลยว่ะเพื่อน มามาตัวนี้ว่าไงโอ้โหไม่ว่าไงวะเว้ย เฮ้ยเอาว่าไงอีกรอบอีกรอบอีกรอบ จ่ายอีกรอบโอ้โหไม่มาว่ะเพื่อน ผมว่า free game อ่ะดึงไปหมดเลยสัตว์เอาออกให้กูก็ได้ไม่ต้อง free game ก็ได้สัตว์ <laughs> ช่างมันเอานะ วันนี้ไปเท่านี้แหละครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยล่ะวันนี้ต๋อยสปินจะไปก่อนเท่านี้ละไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ